ดวงประจำเดือนตุลาคมของชาวราศีพฤษภ การงานของคุณยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่คุณควรจะต้องระมัดระวัง อาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์ หรือมีบางเรื่องที่อาจจะทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียง หรือเสียเครดิตกับผู้ใหญ่ เรื่องคำพูดของชาวราศีพฤษภจะมีผลอย่างมากเกี่ยวกับผลประโยชน์ในเรื่องของงานเข้ามาเกี่ยวข้อง คู่ศัตรูหรือคู่แข่งของคุณอาจจะเริ่มมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องการงานที่จะแข่งขันกับคุณทำให้คุณต้องระมัดระวังและคุณควรจะคิดและวางแผนให้รอบคอบ จะเห็นได้ชัดว่าในเดือนนี้คุณเริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงที่จะทำอะไรใหม่ๆ อาจจะอยากบุกเบิกเริ่มสิ่งใหม่ๆ ชาวราศีพฤษภควรจะต้องวางแผนและวางช่วงเวลาให้ดี อย่าตระหนกตกใจไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าคู่แข่งของคุณหรือปัจจัยรอบด้านที่จะทำให้คุณต้องตื่นตระหนก ในช่วงปลายเดือนตุลาคมทุกสิ่งทุกอย่างก็จะค่อยๆเริ่มคลี่คลาย และจะไปอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นขอให้คุณอดทนรออย่าวู่วามอย่าใจร้อน หรืออย่าสร้างศัตรูในช่วงนี้อย่างเด็ดขาด ในเรื่องของการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนตุลาคมนี้ ในเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีพฤษภมีการเงินค่อนข้างจะเด่นมาก จะโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภมีโอกาสที่จะได้รับเงินได้หลายทาง จะได้รู้จักงานใหม่ๆ หรือมีช่องทางการหาเงินใหม่ๆ บุตรและบริวารอาจจะให้โชคลาภกับคุณทำให้คุณมีโอกาสร่ำรวยได้หรือคุณมีทีมงานที่จะสร้างผลกำไรให้คุณอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องการงานที่จะทำให้การเงินของคุณไหลเข้ามาอย่างมากมาย แต่สิ่งที่จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการงาน ก็คือศัตรูคู่แข่งการทะเลาะเบาะแว้ง ซึ่งจะมีผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของเงินเข้ามา ซึ่งมันจะสร้างความร้าวฉาน หรือจะสร้างปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายหนี้สิน รวมถึงการคดโกง ซึ่งจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก ในเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีพฤษภอาจจะต้องระวังจุดนี้เป็นพิเศษ แต่ถ้าหากว่าได้วางแผนได้คิดทำอะไรได้อย่างรอบคอบ การเงินก็จะไม่มีปัญหาในการบริหารการจัดการ แถมยังมีโอกาสถูกหวย เพราะดวงการเงินของคุณในเดือนนี้ปลายเดือนจะมีโชคลาภเข้ามาอย่างมากเลยทีเดียว ในด้านความรัก ชาวราศีพฤษภในด้านความรักในเดือนตุลาคม ในเดือนตุลาคมนี้ขอให้ชาวราศีพฤษภระมัดระวังปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นแต่หากได้มีการเดินทางไกลหรือจากลากับคู่ครองเป็นการชั่วคราว ก็จะทำให้มีโอกาสปะทะอารมณ์หรือทะเลาะเบาะแว้งให้น้อยลงหรือเบาบางลงได้ ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพของคนรัก ซึ่งอาจจะมีปัญหาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ ก็อาจจะเจอคนรักใหม่ๆที่อายุห่างกัน หรือเป็นคนประเภทต่างชาติต่างภาษา ควรระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยของคู่รักแต่ถ้าหากว่าใครเป็นโสด ก็ขอแนะนำว่าอย่าเพิ่งมุ่งเน้นความรักในช่วงนี้